ขอกราบสวัสดีพี่พี่นาทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็กลับมาพบกับ กระผม เซียนโป้นะครับผมในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับผม มาไต่อึ่งมาเราะหาอึ่งครับผมแต่อึ่งก็ยังไม่ออกประการใดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ นี่นะครับผม มันมานครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผมโดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็มา ไต่อึ่งนะครับผมฝนตกแรงนะผม แต่ว่าเมื่อคืนมันออกไปแล้วครับผมวันนี้ก็มาซ้ำ เป็นวันที่สองนะครับผม ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้มานะผมเพราะว่าติดภารกิจนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัวก็จะหาผักกลับบ้านนะครับผม อย่างเช่นอีรอกนี่นะครับผม อีรอก ก็ไปครับผม ไปส่องอึ่งน้ำกันนะครับผม ไต่อึ่งครับผมวันนี้ ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ไปเรื่อยๆ ได้อะไรก็เอาหมดนะครับผม ว่าคนคนแล้วก็ร้ายๆอยู่นะครับวันนี้ ก็มาดูผักอีลอกด้วยนะผมอีลอกด้วยยามค่ำคืนเลย เขาหากลางวันแต่เซียนโป้ก็หากลางคืนนะครับผม เพราะว่ากลางวันติดงานประจำติดภารกิจนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ค่ำคืนนี้ โอ้ถึงอีลกอยู่ ตายไม่น่าเข้ามาเลย ก็ลกครับผมเดี๋ยวหาทางออกก่อน ก็ได้ไม่ได้ก็ ต้องขอโทษขออภัยนะผมบางทีก็ออกมาเราะ ตามป่าตามเขาบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผม แต่ได้แน่ๆคืออึ่งครับผมอึ่งคือได้แน่ๆนะครับผม แต่ผักเนี่ยยังไม่รู้ว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับผม ก็หาไปเรื่อยๆครับผม ส่องผักส่องอึ่งไปเรื่อยๆครับผมค่ำคืนนี้ หาไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอประการใดนะครับผม ฝนตกเพิ่งหายนะครับผมฝนตกเพิ่งหาย ก็ยังไม่เจอ ประการใด คนก็เยอะเยอะผมคนก็หลายหลายครับผมวันนี้ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับผม มันก็เจอไปบ้างแล้วผมแต่เซนโป้ก็ไม่ได้เก็บมานะครับผม เออแล้วครับผมเจอไปเรื่อย แต่เซนโป้ก็ไม่ได้เก็บมา เราหาผักอีลอกนะครับผมไม่ใช่หาอึ่งครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ส่องปลาไหลส่องมาเผื่อจะเจอครับผม ก็เจออยู่แล้วผม เจออึ่งแต่ก็ไม่ได้เก็บนะครับผมวันนี้ก็ นี่นะครับผมตัวใหญ่ๆกันเลย นี่นะครับผม อึ่งนะครับผมอึ่งข้างราย มันมันครับผม นี่นะครับผมไข่เต็มท้องครับผม อีกตัวละ อีกตัวครับผม นี่นะครับผม มาบก็ให้นี่นะครับผม มันมันครับผม ไหนล่ะ มาบก็ให้ ไปเรื่อยแล้วผม วันนี้ ก็ ลองมาดูใต้ผักกลางคืนดูครับผมเปลี่ยนชีวิต <laughs> จากหาผักกลางวันกลายเป็นหาผักกลางคืนนะครับผม เปลี่ยนชีวิตบ้างนะครับผม <laughs> ลองสไตล์หาผักกลางคืนดูนะครับผม หาผักกลางวันก็มาหลายวันแล้วลองเปลี่ยน บรรยากาศมาหาผักกลางคืนดูบ้าง จะเจอหรือไม่เจอก็ยังไม่รู้ครับผม ไปต่อครับผม หลกอยู่นะครับผม ใครเคยหาผักกลางคืนบ้างครับผม ใครเคยหาบุอีลอกกลางคืนหรือหาผักกลางคืนบ้าง <laughs> เซนโป้ที่ทำเป็นคนแรกครับผม โป้ที่ทำเป็นคนแรกเลย ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ลุ้นกันต่อไป ก็เดินมาสักพักก็ได้มาหน่อยนึงอยู่หน้ารถนะครับผม เดี๋ยวจะไปให้ดู นี่ก็วน วนดูไปเรื่อยๆครับผม ไปให้ดูกันเลย เดี๋ยวไปให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ส่องผักกลางคืนเป็นไงบ้างครับผม ได้แกงอยู่แล้วผมมือนี้ดูนะครับผม มันมันครับผม นี่นะครับผม ความยาวนะครับผม ดูต้นนี้ครับผม ดูความยาว ป๊าดโถ ยอดครับผม ดูนะผม เดี๋ยวหาว่าเซียนโป้โม้ครับผม ดูความยาว ป๊าดโถ พอได้แกงนะครับผม ค่ำคืนนี้ หมานนะผม หมานบุกอีลอกนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ สักครั้งนะครับผม ขอกราบสวัสดีนะครับผม เดี๋ยวจะไปไอ้ไร่ใต้อึ่งต่อนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ ก็อึ่งก็พอได้อยู่นะครับผม ก็มาชมผลงาน ก็ว่าจะปิดกล้องไงยังก็โชว์โชว์ผลงานก่อนนะครับผม โชว์ผลงานสักแป๊บนะครับผม ดูนะครับผม เชฟเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผม นี่นะครับผม มันมันครับผม ปาโถ นี่ครับผม ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ก็สวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอกราบสวัสดีครับ คลิปนี้ครับฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ